ปรับให้เป็นหางนกประมาณนี้ ปรับให้เป็นหางนก เสร็จแล้วดูดูออกซิเจนอยู่นี่ ปรับก็คืออย่างนี้ นะครับอันนี้คือเปิด ใช้นิ้วค่อยๆได้แล้ว
โอ้สว่างคาตาเลย
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า carburizing ถ้าเราลดมาอีกเพิ่มเพิ่มออกซิเจนเข้าไปอีก เป็น neutral นะเอาใหม่ ปึ๊บถ้าอย่างนี้ถ้าใครอยู่งี้ได้เลยถ้าใครกลัวลมแรงก็มาแอบนี้ก็ได้ลดลงหน่อยก็ได้แล้วก็ปรับตรงนี้ นะครับ นะ ใช้นิ้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้ามาอ่าไม่เป็นไรอันนี้จุดใหม่ ปรับจุดใหม่ นี้ได้แล้ว นี่ถือว่าสอบผ่าน แต่เวลาปิดเสือไปปิดลมก่อนอันนี้ผ่านไหมลบคะแนน ลบสองคะแนนนะครับต้องปิดอะไรก่อนครับ อ่าต้องปิดแก๊สก่อนแล้วถึงปิดลม อ่าแถวสามมา